สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิดตัวมาพร้อมกับ Nissan March นะคะ2สี 2 คันด้วยกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Nissan March รุ่น 1.2 E นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เป็นผลิตรถที่ผลิตปี 2018 แท้ๆกันเลยนะคะ ไฟหน้าน้องก็จะเป็นฮาโลเจนนะคะ มีไฟ ด้านล่างตัด daylight ด้วยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นหน้า Minor Change แล้วนะคะสำหรับปี 18 คันนี้ ทางนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่ด้านแก้ม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างรถนะคะ แล้วก็ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ยาง 195/50 R15 นะคะ คันนี้ สีฟ้าสดใสเลยนะคะสำหรับคันนี้มีกันสาดมาพร้อมนะคะ คันนี้ สีฟ้าสีสันสดใสนะคะล้อแม็กก็มีนะคะ คุ้มสุดๆเลยคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีที่ปัดน้ำฝน และกระจกไล่ฝ้านะคะ นี่สีฟ้าก็คือสีสันสดใสเลยมาพร้อมกับไฟท้ายทับทิมนะคะ ล็อกกระจกไฟฟ้านะคะคันนี้ เป็นกุญแจไขอยู่นะคะ แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ ในส่วนนี้นี่ค่ะ ใช้งานได้ตรงนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะจะมีแอร์แบ็กอยู่ด้วยนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กอยู่ 2 จุดด้วยกันนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะผ้าลายสปอตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดกับ ลายสปอตตรงกลางนะคะ นี่เบาะเนื้อแน่นๆเลยสภาพดีนะคะ มาดูในส่วนของ CD นะคะวิทยุนะคะ วิทยุใส่ CD ได้นะคะ AUX ได้ AM FM ได้นะคะ ในส่วนของไมค์นะคะ เห็นไหมเอ่ย คันนี้อยู่ที่ 52,000 กว่าๆเท่านั้นทุกคนเรามาลองเปิด CD กันนะ อ๋อไม่มีแผ่น <laughs> ลองกดให้ว่าใช้ได้นะคะ กลุ่มปุ่มใช้ได้นะ AM นะคะ AUX ต่อได้นะทุกคน ในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ หมุนบิดปรับอุณหภูมิได้เองนะคะ ด้านหน้าจะมีช่องวางแก้วน้ำได้ถึง 2 แก้วด้วยกันนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะคะ มีเกียร์ L นะคะสำหรับขึ้นเนินได้ด้วยเกียร์ต่ำ แล้วก็มีช่องต่อ USB ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเสนอราคา 305,000 บาทนะคะ ยอดผ่อนก็ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนนี้ก็ยังได้รถใหม่นะคะ รถเล็กในเมืองใหญ่ก็คือต้องคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ จุดที่หลายๆคนโดนกันบ่อยๆนะคะ นี่คือฉันเปิดประตูรถออกไปไม่ได้นี่เลย แสดงว่าคุณลืมปลดล็อกเด็กตรงนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ถึงจะเป็นรถเล็กแต่ก็มีสมรรถนะในการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับเด็ก ได้นะคะ นี่เรามีจุดที่คาดเบลต์หลายจุดเลยนะคะ ครบ หลังคาฝ้าก็คือสะอาดสะอ้านนะคะ พร้อมให้คุณไป ลงยันณวัดที่ชื่นชอบได้เลยนะคะ ด้านหลังก็คือนี่รอยน็อตรอยอาร์คก็คือเดิมๆนะคะ สวยนะคะ เราคัดรถสวยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรายังมีประกันเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าให้อีก 3 เดือนด้วยกันนะคะ ดูแลดุจญาติสนิทนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ หรือจะมาทดลองขับกันได้เลยที่รามอินทรา 90 นะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็น Nissan March นะคะ รุ่น 1.2e ปี 2019 แท้ๆกันเลยนะคะ หลังคานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ด้านหลังพับเบาะเอียงไปได้อีกนะคะ ไฟท้ายไม่แตกไม่หักนะคะ ตัวล็อกกระจกไฟฟ้า มีที่ใส่แก้วน้ำด้านข้างได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ กระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจเป็นแบบ กุญแจไขนะคะ ในส่วนของ ฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็การเติมน้ำมันนี่ดึงสลักตรงนี้ได้เลยนะคะ จะอยู่ด้านขวามือของท่านผู้ชม พวงมาลัยนะคะ จะมีแอร์แบ็ก2ใบเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ จะเป็น รถที่ไมล์วิ่งมาค่อนข้างน้อยนะคะ ทุกคน 25,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ สภาพก็เลยดีมากทีเดียวนะคะ คันนี้เป็น จอหน้าจอทัชสกรีนนะคะใช้ เดี๋ยวนะ สาธิตให้ดูก่อนนะคะ ปรับสีพื้นหลังได้นะคะ เป็นลูกเล่นของเขานิดๆหน่อยๆทำให้เราสบายตาสบายใจนะคะ monotone ของเรา ต่อบลูทูธได้นะคะ iPod ได้นะคะ แผ่นดิสใช้ได้นะคะAM FM ได้นะจ๊ะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนปรับตามสบายเลยนะคะ แก้วน้ำวางได้ 2 จุดเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็มี USB AUX ต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เสนอราคา 315,000 บาทเท่านั้นนะคะใครชอบ สามารถ มาลองขับกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าจองก่อนแต่อย่างใดนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจองจัดไฟแนนซ์และอยากจบ <laughs> เป็นเคสต่างจังหวัดนะคะ ก็คือเราการันตีว่าเรามีรถจริงนะคะ นี่สภาพล้อแม็กนะคะ หล่อๆแน่นอนคันนี้นะคะ คุยกันต่อนะคะ เรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีบริการเซ็นต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีการฝาก ส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกเป็นกระจกไล่ฝ้านะคะ มีที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านหลังนะคะ สภาพก็คือ ไม่มีจุดติเลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ ถูกอกถูกใจเป็นสี monotone นะคะ คันนี้เลย นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าคันนี้เป็น Nissan March ปี 2019 นะคะ รุ่น 1.2e นะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัดด้วย ไฟ Daylight นะคะมีไฟ Daylight นะคะ ในส่วนของแม็กนั้นนะคะ นี่เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยาง 195/50 R15 นิ้วนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะคะ รถสีเดิมๆเลยนะคะ เม็ดสีเดิมๆ หล่อทุกตรง มงไม่ลงจะงงมากนะคะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อย่างที่แจ้งเลย สุดหล่อคันนี้ ผ่อนเบาๆ จริงๆ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ หล่อขนาดนี้รีบจับรีบจองกันได้เลยนะจ๊ะ คิดถึงรถสวยๆ บริการดี warranty เครื่องยนต์นะคะ ต้องนึกถึงขงเบ้งกู๊ดคาร์รามอินทรา 90 นะจ๊ะ
สนใจคันไหนเป็นพิเศษโทรหาพี่นกเลย